สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ ผัดผักครับมื้อนี้ ผัดผักรวมมิตร เจียวกระเทียมลงก่อน เจียวเหลืองๆแล้วก็เอาไข่ลงครับ โอ้ไข่คือแดงดีเนาะ
อีกละลาย
ใส่ไข่สองฟองครับ ไข่แดงดีครับมื้อนี้ นี่ครับ ผักรวมมิตรครับกะหล่ำปี บรอกโคลีแครอท ข้าวโพดอ่อนครับ
ขี้หมูเลย
ใส่หมูลงครับ
ไม่เหมือนเลย
นี่ครับ ขั่วหมูก่อนครับขั่วหมูกับไข่ใส่กัน ผักลงครับ
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
ผักรวมมิตรครับ ผัดสุกแล้วก็ปรุงรสครับ ใส่วุ้นเส้น แครอทอีกจักหน่อยแครอทมันหลาย ปรุงรสครับ ซอสหอยลงครับ น้ำตาลลงจักหน่อย
ดีระวังยุงกัดนะลูก
รสดีลงครับ ซีอิ๊วขาวครับ
กินผงชูรส
ซอสปรุงรสฝาเขียว
ไปอีกบ่ค่ะ
ใส่วุ้นเส้นครับบัดนี้ ขึ้นฉ่ายลงครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ กินนำกันครับ ผัดผักรวมมิตรใส่ไข่วุ้นเส้นหมูสับหมูยอ แครอทบรอกโคลีกะหล่ำปลี ต้องซิมมันก่อนเดะ นี่ครับ ซิมมันก่อน อืม แซ่บละ กินนำกันครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่ครับผัดผักกินกับข้าวเจ้า